CIA Sport เรื่องเล่าสนุกสนุกฟังสบายฟังเพลินทุกโมเมนต์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Athletic Bilbao ครับผมหนึ่งในสโมสรที่แบบยืนหยัดคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณ แล้วก็รากเหง้าของท้องถิ่นจริง ๆ นะครับ แล้วก็เรื่องความยั่งยืนด้วย แม้ว่าจะอยู่ในยุคสมัยที่ทุกอย่างนี่เงินขับเคลื่อนไปหมดแล้ว
ใช่เลยค่ะ ในโลกฟุตบอลปัจจุบันที่ธุรกิจสำคัญมากๆมากๆบิลเบานี่คือแบบโดดเด่นมากเรื่องการยึดมั่นในปรัชญาของตัวเองเป็นร้อยปีแล้วนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพวกเขากันนะครับ ทั้งเรื่องปรัชญาที่เขาเรียกกันตาร่าใช่ไหมครับ แล้วก็ academy ชื่อดังอย่าง Lezama สนามซานมาเมส การเงิน หรือแม้แต่ความสำเร็จที่มันไม่เหมือนใครเลยจริง ๆ จากข้อมูลที่เรามีมานะครับ
ค่ะ จัดเต็มแน่นอน
โอเค งั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ เริ่มตรงไหนก่อนดีปรัชญาเขาก่อนเลยไหมครับ กันตาร่า
ได้เลยค่ะ หัวใจสำคัญของบิลเบาเลยนะ คือปรัชญากันเตราหรือแคนเทราเนี่ยแหละค่ะ แม้ว่ามันจะไม่ใช่กฎที่เขียนไว้เป๊ะๆนะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานานมาก ตั้งแต่ปี 1912 นู่นเลยค่ะ
1912 โห นานมาก
ใช่ค่ะ หลักๆ ก็คือการจะใช้นักเตะเนี่ยต้องเป็นคนที่เกิดหรือว่าเติบโตในแคว้นบาสเท่านั้นที่เขาเรียกรวมๆว่าอิสคาลเฮเรียนะคะ ซึ่งมันก็จะกินพื้นที่ทางตอนเหนือของสเปน แล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสด้วย
อ๋อ ครับครับเข้าใจละ กันเตรานี่เหมือนเคยได้ยินว่าแปลว่า เหมืองหินอะไรทำนองนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เหมือนการขุดหาเพชรในตม เอ้ยไม่ใช่สิ ขุดหาเพชรจากเหมืองหินในท้องถิ่นตัวเองอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
ครับ แล้วทำไมเขาถึงยังยึดมั่นแนวทางนี้อยู่ล่ะครับ ทั้งที่แบบมองจากข้างนอกมันดูเหมือนจำกัดตัวเองมากๆเลยนะ ในโลกฟุตบอลสมัยนี้ที่แบบโอ้โห ใครเก่งจากไหนก็ซื้อมาได้
นั่นนะสิคะแต่มันคือการสร้างทีมจากรากฐานของตัวเองจริง ๆ ค่ะ เป็นระบบที่เรียกว่าปิด คือเน้นสายเลือด เน้นคนที่เติบโตมากับวัฒนธรรมบาสก์ซึ่งตรงเนี้ยมันสร้างความผูกพันความภูมิใจในท้องถิ่นที่มันเข้มข้นมากๆเลยนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วถึงแม้จะดูเหมือนจำกัดตัวเลือกนะ แต่มันก็พิสูจน์ตัวเองมาตลอดร้อยกว่าปีนะคะ คือบิลบาวเนี่ยไม่เคยตกชั้นจากลาลิกาเลยนะ มีแค่ 3 ทีมเอง คือบิลบาว เรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนา
โหจริงด้วย ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย สุดยอดมาก
ใช่ค่ะ แล้วแชมป์ก็ไม่ใช่ไม่มีนะ แชมป์ลาลิก้า 8 สมัย โกปาเดลเรนี่เยอะมาก 24 สมัย ล่าสุดก็เพิ่งได้ปี 2024 นี่เอง หลังจากที่รอมานานตั้ง 40 ปีนะ
โอ้โห เพิ่งได้โกป้าไปนี่เอง แฟนๆ คงดีใจกันสุด
แน่นอนค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่า เออ แนวทางนี้มันก็ work นะ มันมีประสิทธิภาพในแบบของมัน
ๆ ครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆ กับข้อจำกัดแบบนั้น แล้วไอ้หัวใจของการสร้างนักเตะตามปรัชญานี้จริง ๆ มันอยู่ที่ไหนครับ เขาไปหากันยังไง ปั้นกันยังไง
อยู่ที่นี่เลยค่ะ Lezama นี่คือชื่อศูนย์ฝึกและ academy ของเขาเลย ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1971
Lezama
ใช่ค่ะ ที่นี่เปรียบเสมือนแบบโรงงานผลิตนักเตะบาสโดยเฉพาะเลย เขาจะมีเครือข่ายแมวมองที่แบบโหครอบคลุมทั่วแคว้นเลยนะคะ มีสโมสรพันธมิตรในท้องถิ่นเป็นร้อยๆสโมสรเลย เพื่อช่วยกันมองหาเด็กๆที่มีแวว
อ๋อ คือมีเครือข่ายช่วยหาด้วย ไม่ใช่แค่แมวมองของสโมสรอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ เขาลงไปหาในชุมชนเลย จัดทดสอบฝีเท้าอยู่เรื่อยๆ สิ่งที่มันน่าทึ่งมากๆเลยนะ คือไม่ใช่แค่ผลิตนักเตะเก่งๆออกมาได้ แต่มันคือความสม่ำเสมอค่ะ คือเขาปั้นนักเตะระดับที่เล่นในลาลิก้าได้เรื่อยๆ จากกลุ่มผู้เล่นที่จำกัดมาก
ครับ แล้วที่ Lezama นี่เขาเน้นแต่เรื่องฟุตบอลในสนามอย่างเดียวหรือเปล่าครับ หรือว่ามีอย่างอื่นด้วย
ๆ ไม่เลยค่ะ อันนี้เป็นอีกจุดที่น่าสนใจมาก เขาเน้นพัฒนาแบบองค์รวมจริง ๆ ค่ะ คือไม่ใช่แค่ทักษะฟุตบอลอย่างเดียว แต่รวมไปถึงเรื่องวิชาการ การศึกษาทัศนคติ วินัย แล้วก็ที่สำคัญคือ ปลูกฝังความจงรักภักดีต่อสโมสรด้วย
โอ้โห ครบวงจรเลย
ใช่ค่ะ มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญดูแลครบทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟิตเนส โภชนาการหรือแม้แต่จิตวิทยา คือดูแลกันเหมือนลูกเหมือนหลานเลยค่ะ
สุดยอดจริง ๆ ครับ เหมือนสร้างคนไม่ใช่แค่นักบอลอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ ผลผลิตเด่นๆ ที่หลายคนน่าจะรู้จักก็มีเยอะนะคะ อย่างคาบีมาติเนสที่ไปบาเยิร์น ไอเมริกลาปอเต้ที่ไปแมนซิตี้ เกปาอาริซาบาลากาผู้รักษาประตูค่าตัวแพง
อ๋อ พวกนี้มาจาก Lezama หมดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีรุ่นเก่าๆ อย่างอาริส อาดูริสกองหน้าที่คมมากๆ หรือสตาร์ปัจจุบันอย่างพี่น้องวิลเลียมส์ อินยากีกับนิโก้ ซึ่งอินยากีเนี่ยเคยสร้างสถิติลงเล่นในลีกต่อเนื่อง 251 นัด ไม่เคยเจ็บไม่เคยแบนเลย
251 นัด โหดมาก
ค่ะ แล้วก็คนล่าสุดที่ชูถ้วยโกปาก็คืออีเก้มูเนียอินกัปตันทีม นี่ก็เป็นผลผลิตจาก Lezama เหมือนกัน อยู่กับทีมมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วแบบขนลุกนิด ๆ นะครับ ในความผูกพันและความสำเร็จจากรากฐานของตัวเองจริงๆ
จริงค่ะ
โอเคครับ งั้นพอพูดถึงนักเตะแล้ว มาดูเรื่องสนามกันบ้างดีกว่า สนามเหย้าซานมาเมสที่เขาบอกว่าเป็นลากาเตดราหรือมหาวิหารแห่งฟุตบอลเนี่ย มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ เรื่องสนามนี้ก็มี story น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ชื่อซานมาเมสเนี่ยมาจากนักบุญมาเมสค่ะ ตามตำนานเขาเล่าว่า ท่านถูกจับโยนให้สิงโตขย้ำในยุคโรมัน แต่ปรากฏว่าสิงโตไม่ทำร้าย กลับเชื่องก็ท่านซะงั้น
เฮ้ย จริงเหรอครับ ตำนานเป็นแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มันเลยเชื่อมโยงโดยตรงกับฉายาของสโมสรกับแฟนบอลที่เขาเรียกกันว่า Los Leones ที่แปลว่าสิงโตนั่นล่ะค่ะ
อ๋อ ที่มาเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วสนามล่ะครับ เก่าแก่แค่ไหน
สนามเดิมนี่สร้างตั้งแต่ปี 1913 เลยนะคะ เก่าแก่มากใช้มาเป็นร้อยปีเลย ส่วนสนามใหม่ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเปิดเมื่อปี 2013 ค่ะ
ครับ สนามใหม่ก็ยังขลังอยู่ไหมครับ หรือว่าทันสมัยไปเลย
ความดุดัน ความเป็นมหาวิหารที่มันกดดันคู่ต่อสู้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ใครไปเยือนก็บอกว่าไม่ง่าย
นึกภาพออกเลยครับ คงเสียงดังน่าดู แล้วเหมือนจะมีธรรมเนียมอะไรเกี่ยวกับรูปปั้นด้วยใช่ไหมครับ ที่วางดอกไม้
อ๋อใช่ค่ะค่ะ เป็นธรรมเนียมที่กัปตันทีมเยือนจะนำช่อดอกไม้ไปวางที่ฐานรูปปั้นครึ่งตัวของพิชิชี่
พิชิชี่คือใครเหรอครับ
พิชิชี่หรือชื่อจริงคือราฟาเอล โมเรโน อารันซาดีค่ะ เป็นตำนานดาวยิงยุคแรก ๆ ของสโมสรเลย แล้วก็เป็นคนทำประตูแรกในสนามซานมาเมส สนามเก่าด้วย ชื่อของเขาเนี่ยโด่งดังจนกลายเป็นชื่อรางวัลดาวยิงสูงสุดของลาลิก้าที่เราเรียกว่าพิชิชี Trophy นั่นแหละค่ะ
อ๋อ อ๋อ เพิ่งรู้ที่มาของชื่อรางวัลนี้เลยอ่ะเนี่ย
ค่ะ การวางดอกไม้นี่ก็เหมือนเป็นการให้เกียรติ แล้วก็เป็นการย้ำเตือนถึงประวัติศาสตร์ รากเหง้าและคุณค่าของสโมสรที่สืบทอดกันมาค่ะ
ลึกซึ้งมากครับ เอาล่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัย เรื่องเงินเงินทองทอง การบริหารจัดการในยุคที่ทีมอื่น ทุ่มเงินมหาศาลซื้อซูเปอร์สตาร์เนี่ย บิลเบาที่แทบไม่ซื้อนักเตะนอกแขวนเลย เขาอยู่รอดได้ยังไงครับ แถมยังดูมั่นคงด้วย
ค่ะ อันนี้เป็นอีกประเด็นที่แบบน่าศึกษามาก ๆ เลยนะ คือรายได้หลัก ๆ ของเขาก็มาจากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเหมือนทีมอื่น ๆ ค่ะ แล้วก็รายได้ในวันแข่งขัน ซึ่งตั๋วเขาเต็มบ่อยมากนะคะ แฟนบอลเหนียวแน่นจริง ๆ แล้วก็มีสปอนเซอร์อย่างคูโทสแบงก์ซึ่งเป็นธนาคารท้องถิ่น ก็สนับสนุนหลักมานาน
ครับ แต่รายจ่ายล่ะครับ โดยเฉพาะค่าตัวนักเตะ
ตรงนี้แหละค่ะ คือหัวใจ เขาควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีมาก โดยเฉพาะค่าตัวนักเตะนี่คือใช้น้อยมากมาก ๆ เมื่อเทียบกับทีมอื่น ๆ ในลีก มีข้อมูลช่วงปี 2009 ถึง 2016 นะคะ เขาใช้เงินในส่วนนี้ไปแค่ประมาณ 1.5%ของทั้งลีกเองค่ะ
ฮะ 1.5%เองเหรอครับ น้อยมาก
ใช่ค่ะ เขาเอาเงินส่วนใหญ่ไปเน้นลงทุนกับ Lezama กับการพัฒนาเยาวชนเป็นหลักเลยค่ะ มันคือการลงทุนระยะยาวที่ยั่งยืนกว่าในมุมมองของเขา
แล้วอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาล่ะครับ ที่หลาย ๆ ทีมการเงินสะดุดกันไปเยอะ บิลเบาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีผลกระทบค่ะ มีขาดทุนบ้างในช่วงปี 2021 กับ 22 แต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสเท่าหลาย ๆ ทีม แล้วเขาก็ฟื้นตัวเร็วมากนะคะ ปีล่าสุด 23 24 นี่กลับมามีกำไรแล้วด้วยค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลย
ค่ะ ส่วนหนึ่งก็ต้องยกให้ผลงานในสนามด้วย อย่างการได้แชมป์โกป้าก็ช่วยเรื่องรายได้ แล้วก็การบริหารจัดการที่มันรัดกุมจริง ๆ ทำให้หนี้สินโดยรวมของสโมสรอยู่ในระดับต่ำมาตลอด
ครับ การเลือกโค้ชก็ดูจะมีส่วนนะครับ เห็นว่าไม่ค่อยเปลี่ยนบ่อย
ใช่ค่ะ นี่ก็สำคัญ เขามักจะเลือกคนที่เข้าใจปรัชญาสโมสรจริง ๆ อย่างโค้ชคนปัจจุบันเออร์เนสโต บอเบอร์เดเนี่ย ก็เคยเป็นนักเตะเก่าของที่นี่ แล้วนี่กลับมาคุมเป็นรอบที่ 3 แล้วนะคะ ก็พาทีมได้แชมป์โกป้าเลย
สุดยอดครับ กลับมากี่ทีก็ยังพาทีมได้ดี แสดงว่าเข้าใจทีมเข้าใจปรัชญาจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้มาถึงเรื่องแฟนบอลบ้างครับ Los Leones หรือที่เรียกเป็นภาษาบาสก์ว่า Athletic Zao เนี่ย ความผูกพันเขาดูจะเหนียวแน่นเป็นพิเศษเลยนะครับ เหมือนเชียร์ทีมชาติ มากกว่าเชียร์สโมสรอีก
ถูกต้องเลยค่ะ ฐานแฟนบอลหลักๆ ก็แน่นอนว่าอยู่ในแคว้นบาสก์แต่ด้วยความที่ปรัชญามันชัดเจน มันของแท้ไม่เหมือนใครเนี่ย มันก็ดึงดูดแฟนบอลจากทั่วโลกได้เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในยุคดิจิทัลแบบนี้ จะเห็นเลยว่า engagement ในโซเชียลมีเดียเขาสูงมาก
ครับ
แฟนๆ เขาภูมิใจในแนวทางนี้นะคะ ถึงแม้ผลงานในสนามอาจจะไม่ได้ลุ้นแชมป์ลีกทุกปีเหมือนทีมเงินถุงเงินถัง แต่ความรู้สึกเป็นเจ้าของ ความเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรมันเข้มข้นมาก ความภักดีของนักเตะที่เติบโตมาด้วยกัน บวกกับบรรยากาศในสนามที่ซันมาเมสเนี่ย มันคือเสน่ห์ที่หาที่ไหนไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วโรแมนติกเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มีความโรแมนติกในโลกฟุตบอลสมัยใหม่จริง ๆ
ครับผมหลังจากที่เราฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้มาเนี่ย มันก็อดคิดไม่ได้นะครับว่า ไอ้โมเดลที่มันดูเฉพาะตัวมาก ๆ แบบบิลเบาเนี่ย มันจะสามารถเอาไปปรับใช้ที่อื่นได้จริงหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านเราในไทยลีกอย่างเงี้ยครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ ถ้าจะให้ตอบตามตรงนะคะ การจะยกโมเดลนี้มาใช้ทั้งระบบเลยเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ เลยอาจจะยากมากๆเลยค่ะ
เพราะอะไรครับ
ก็เพราะบริบทหลายหลายอย่างมันต่างกันค่ะ ทั้งวัฒนธรรมฟุตบอล โครงสร้างการพัฒนาเยาวชน ระบบลีก หรือแม้แต่เรื่องภูมิศาสตร์การแบ่งแยกท้องถิ่น มันไม่เหมือนกับแคว้นบาสก์ที่มีอัตลักษณ์ชัดเจนขนาดนั้นมานานแล้ว
ครับครับเข้าใจได้
แต่ถึงจะยกมาทั้งดุ้นไม่ได้นะคะ แนวคิดหลักๆ บางอย่างเนี่ยก็น่าจะพอปรับใช้ได้อยู่นะคะ
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น การให้ความสำคัญกับการพัฒนาเยาวชนแบบจริง ๆ จัง ๆ เลย ลงทุนกับ Academy สร้างระบบแมวมองในท้องถิ่นให้แข็งแกร่ง หรือการพยายามสร้างความผูกพันกับชุมชนกับท้องถิ่นให้มากขึ้นทำให้แฟนบอลรู้สึกเป็นเจ้าของจริง ๆ ไม่ใช่แค่ลูกค้า
อืม อืม น่าสนใจครับ
หรืออาจจะลองพิจารณาเรื่องโควต้านักเตะท้องถิ่นดูบ้างไหม อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมเด็กในพื้นที่ได้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมา
ครับคำถามปิดท้ายที่เราอยากจะชวนทุกท่านคิดตามกันไปนะครับก็คือ หากลองสมมุติดูว่าท่านเป็นผู้บริหารสโมสรฟุตบอลในไทยสักทีมหนึ่ง ท่านจะเลือกนำแนวคิดแบบ Athletic Bilbao เนี่ยมาปรับใช้กับทีมของท่านบ้างไหมครับ แล้วคิดว่าทีมจะรุ่งหรือจะร่วง
แล้วอะไรคือเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้บิลเบาเขาหาจุดสมดุลได้ ระหว่างการที่ต้องรักษาอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่เข้มแข็งมากๆไว้ กับการที่ยังต้องมีศักยภาพในการแข่งขันในลีกสูงสุดอยู่ได้ตลอด มันเป็นโจทย์ที่ยากมากเลยนะคะ
ครับ คิดเห็นกันอย่างไรลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ
ค่ะ อยากฟังความเห็นเหมือนกัน
และนั่นก็คือทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันในวันนี้เกี่ยวกับ Athletic Bilbao สโมสรที่มีจิตวิญญาณแห่งบาสก์อย่างแท้จริงนะครับ หวังว่าจะเป็นเรื่องราวที่สนุกแล้วก็ได้แง่คิดกันไปนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยส่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง CIA Sport ของเราด้วยนะครับ หากมีเรื่องน่าสนใจอื่นๆ อยากให้เราหยิบมาเล่า หรืออยากจะสร้างเรื่องอะไรเกี่ยวกับวงการกีฬา คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ เรายินดีจัดให้ทุกชนิดกีฬาเลยครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ